สวัสดีท่านผู้ชมครับผม ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องเสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์วัยรุ่นสร้างฝันครับผม เดี๋ยววันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาดูรถเกี่ยวมือสองครับผม คันนี้ฝากขายนะครับผม เป็นรถเกี่ยว แทมโก้เกษตรพัฒนา นะครับ ตัวนี้สวยๆเลยนะ เอาสเปคของเขาเป็นอย่างไรนะครับผมเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับเจ้าของรถเลยครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่ อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ เอาลุงสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เอาคุณลุงแนะนำตัวหน่อย
ผมนะสำรวยงามเชย
ลุงสำรวยโอ้ลุงสำรวย
งามเชย
เป็นยังไงถึงอยากจะปล่อย
คือมันเหนื่อยแล้วแก่แล้ว
<laughs>
แล้วก็ยังไงมันต้องจ้างคนขับแล้วก็ ให้ ไปมาไปมาคนขับก็หายากเนอะทุกวันเขาก็อยากจะขับแต่คันใหม่ๆปัญหาเป็นแต่ของเรามันก็ขับได้ทุกปี
โอ้โหยังไงนะ เออ ของเราก็ไม่ใช่ว่าเก่านะ
มันมันก็ไม่เก่ามันก็ทำมาแบบสุดๆทุกปีเลยไม่มีปัญหา
อืมก็เช็คทุกปีเนาะอืมเอาลุงลุงรวยเนาะ
ครับ
ลุงรวยรถเกี่ยวคันนี้เป็นของ
อืม
อ่าไอ้หนุ่มไวไฟใช่ไหม
ใช่ไอ้หนุ่มไฟไฟ
ตัวนี้มีเล่มพร้อม
มีเล่ม
โอ้นี่ใช่ไหม
มี มีเล่มมีอะไรพร้อมเรียบร้อย
อืมเอาลุงรวยเดี๋ยวพาท่านผู้ชมมาดูทางนี้หน่อย
มีเล่ม อ่า
รถตัวนี้ปีที่แล้วได้เกี่ยวไหม
ปีที่แล้วเกี่ยวครับ
ได้กี่ไร่
ปีที่แล้วเนี่ยลูกชายขับปีแรกได้อยู่ประมาณหกร้อยเจ็ดสิบก็ได้
ครับ
ปีแรกเลยไอ้โนยเนี่ยขึ้นเทรลเลอร์ไม่เป็นต้องจ้างเขามาขึ้น
นี่นะ <laughs> โอ้ได้หกเจ็ดร้อยไร่นี่นะ
เออ
โอ้โห
ก็โรงงานก็เกือบเก้าโมงอย่างนั้นลูกชายเนาะเขาก็ยังว่าทำมั่ง
อืม
ทำไม่
อ๋อก็ทำตามใจเนาะจำ
เออถ้าทำตามใจเราก็ไม่ได้ไปค่อยไปอยู่ใกล้อยู่ไกลเราก็
อ่า อ่าก็เป็นหน้าที่ให้ลูก
ไปพอเกี่ยวอืม
อันนี้ก็เรียกว่าส่งเสริมให้ลูกได้ทำงานนะครับผม
ทำงาน
อ่าทีนี้อายุมันก็มากขึ้นเนาะเราก็
โมจะเข้าหกสิบแล้วเราไม่ไม่กล้าขึ้นแล้วตอนนี้
ไม่กล้าขึ้นแล้วนะครับ
<laughs> มันไม่ขึ้นอยู่แล้วคือ
อืม
ที่เอามาก็เอาให้ลูกชาย
อ
ตอนนี้เขาบอกว่าโอเคพ่อปล่อยก็ปล่อยเถอะ
ืม ปล่อยก็ปล่อยเนาะ
เออใช่
อืม
คือตัวอย่างเนี่ยทุกอย่างเนี่ยสตรงสเตอร์ผมเพิ่งเปลี่ยนมาแบบจับจับเลยโซ่ฝั่งนี้ก็ปีหนึ่ง
ครับ นี่ อ๋อ
เออเนี่ยโซ่ฝั่งเนี้ยเพิ่งเปลี่ยนได้ปีเดียว
โซ่โซ่ฝั่งนี้เพิ่งใช้ได้ปีเดียวฝั่งนู้นล่ะ
อ่ะใช่ฝั่งนู้นอ่ะของคือไปอัดมาปีที่แล้ว
อ๋อไปอัดอัดมา
อัดมาแล้วปีที่แล้วเพิ่งอัดมา
อืม แล้วปีนี้มันจะต้องเปลี่ยนไหมล่ะ
ไม่ต้องเลยครับแค่ตั้งโซ่นี่ไปได้
บูทบูทยังไม่ไม่สึก
ไม่มันหกร้อยกว่าไร่ปกติอัดมา
อืม มันต้องเป็นพันกว่าไร่ก่อนเนาะ
มันยังน้อยสองพันอ่ะ
อืม
มันต้องสองพันกว่า ของแมงป่องนะครับ
อ๋อ ของแมงป่องเลย
ของแมงป่องอัดแมงป่องมาข้อหนึ่งมันสามร้อยหกสิบบาท
ตัวนี้สี่สิบแปดเนาะ
สี่สิบแปดข้อครับ
อืม
ตัวเดิน
เอาเดี๋ยวมาดูข้างหน้าหน่อย
อืม เป็นแต่ก่อน
เข้าทางไหนดี
แต่ก่อนมันเป็นเกลียวดัน
ตัวนี้นะ
โอ้ยมันเป็นพุทโธ
พุดโพลของเกษตรแต่ก่อนเนาะ
ใช่พุทโธครับ แต่ก่อนเป็นพุทโธตอนนี้ผมก็ไปทำเป็นเกลียวดันมาได้สองปีแล้ว
อ๋อ
เลททั้งหมด
โอ้เป็นเลดเกลียวดันเป็นเลดด้วย
ครับ
อ่า
คือแต่ก่อนนี่มันจะมีปัญหาที่มัน ติดไอ้ตรงผุดโพครับ
อ่าใช่ใช่ใช่
อ่ามันติดแล้วก็ คลายก็ คลายออกคลายเคยได้หมดทุกอย่างครับเวลาติด
ครับ อืม
คลายคอออกได้
ตอนนี้คลายได้ไหมชุดคลายได้หมดเลยเนาะ
ได้ครับ คลายเดิมๆนะครับคลายได้แล้วได้
ตัวนี้ปากเกี่ยวเท่าไหร่ครับเนี่ย
นะครับ
ปากเกี่ยว
ปากเกี่ยวสามเมตรครับ
อ๋อยังสามเมตรเนาะ
สามเมตรครับ
รุ่นนี้ก็น่าจะสามเมตรนั่นแหละ
สามเมตร
แต่ทีนี้รถคันนี้บิ้วมานะครับผมบิ้วมา จากกูระเบียบการช่างครับผมบิ้วมาก็เช็คโอ้ เหมือนไล่ไล่เกือบบทเลยเนาะบิ้วมาเนี่ย
หมดนะทั้งคันนะ
บิวคือลักษณะคล้ายๆเป็นรถอูเลยนะครับ แต่ว่าต้นตระกูลของเขาก็เป็นเกษตรนะครับเกษตร ตูใหญ่ อุ้มข้าวนี่สองตันห้าเนาะ
สองตันแปดถึงสามตันครับ
สองตันแปด ถึงสามตันเลย
ครับผมเคยเกี่ยวแล้วก็ใส่รถเนี่ยสามตันสอง
แสดงว่ามันเป็นรุ่นใหญ่เนาะ อ๋อ
พอมันทำไอ้คือเขาทำที่นู่นเขาลงทุ่งใหญ่ไง
อืม
ลงทุ่งใหญ่เขาก็ต้องแบกอุ้มแบบหนักๆเลย
ชุด ชุดหัวจรวดอะไรนี่ยังโอเคไหม
โอเคครับไม่มีอะไรครับ
ยังได้อยู่เนาะ
หัวจรวดฟัน
ฟันอะไรนี่ต้องเปลี่ยนไหมเนี่ย
ฟันนี่ก็เพิ่งเปลี่ยน
อ๋อ
เนี่ยเพิ่งเปลี่ยนเมื่อ ได้สามร้อยก็ไร่ผมก็เปลี่ยนไม่ถาไม่ถึงดี
พวกฟันนี่นะ
ครับ
อืม
ยังไม่มีถลอกปอกเปิกหัวจรวดไม่มีอะไร
ครับ อืมอืมอืม อ่ะเดี๋ยวมาดู
ระวังลื่น
ฝั่งนี้บ้างครับผม ช่วงล่างนี่ยังดีอยู่เนาะ
ช่วงล่างไม่มีปัญหาไม่มีรั่วไม่มีซึมครับ
อ๋อช่วงล่าง ช่วงล่างนี่เขาบิ้วใหม่ไหมลุงด้วยของเดิมช่วงล่างของเดิมไหม
ไม่มีรั่วไม่มีซึม นะครับ ของเดิมเลยครับ
ผมว่าช่วงล่างก็บิ้วใหม่นะ
โอ้ช่วงล่างนี่แต่ก่อนมันเป็นตัวนี้มันตัวสิบ
ใช่ไหม
ใช่สิบแล้วเราไปบิ้วมาเป็นสิบสอง
อ่าไปบิ้วมาจากอู่ระเบียบนี่แหละ
เอชที อ่าอุระเบียบใช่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 
เป็นสิบสอง เอช ที แล้วก็ล้อนำก็ยี่สิบแล้วมั้งเนี่ย
อ่า ล้อน้ำยี่สิบ
ล้อนำยี่สิบ
ล้อเลอร์ข้างละสิบเอ็ด
โอ้
ตัวล่างสิบเอ็ด
ล่างสิบเอ็ดบน
ข้างบนสองเป็นสิบสาม
สิบสามอืม
โซ่สี่สิบแปดข้อ
อ๋อโอ้ช่วงล่าง
อืม
ช่วงล่างเป็นทรงรถอู่แล้วครับผมไม่ใช่เกษตรแล้ว ดูมา จากปาระเบียบของเรา โอ้นี่ครับ ช่วงล่างแบบนี้นี่มันมันเป็นทรงอู่แล้วหลุมเนาะ
ใช่ครับช่วงอูหมด
แบบแบบนี้มันก็ดูแลล้างง่ายอะไรง่ายเนาะ
ง่าย ของเก่าของเก่าเขายังถอดไว้ที่อูเลย
เขาเขา ของ เขาทำขึ้นเฟรมมาใหม่เลยนะครับตัวนี้
ทำมาใหม่เลย
เพียงแต่ว่าเอาก้อนก้อน ตัวเก่าเนาะเอ้ยก้อนใหม่ด้วยเนี่ยก้อนใหม่
หมดเลยใหม่หมดเลยครับชุดนี้หมดเลย
จำได้จำได้ ก้อนนี่เป็นสิบสอง เอช ที เนาะ
เอสที
สิบสอง เอช ที
ใช่
สเตอร์นี่ก็ยังใหม่เนี่ย
สเตอร์เพิ่งเปลี่ยนปีที่แล้วพร้อมโซ่นี่แหละ
ใช่ไหม
ใช่
อ๋อดูยังใหม่ทั้งสองข้างไหมลุง
ไม่สเตอร์ฝั่งนู้นยังดีอยู่ผมไม่ได้เปลี่ยนเปลี่ยนฝั่งนี้
ยังดีอยู่อ๋อ
คือข้างเดียวฝั่งนี้เปลี่ยนหมดยกชุดทั้งโซ่ทั้งสเตอร์
ครับ โรลเลอร์ล่ะมีแตกไหม
โรลเลอร์ไม่แน่ใจนะมันเป็นอย่างนี้ไม่มีแตกแตกผมก็เปลี่ยนกลางนาเปลี่ยนเลย
ลุงรวยนี่
พี่สายชอบเปลี่ยนเลยนู่นกองอยู่นู่นพี่แตก
ลุงรวยนี่มีตังค์เยอะนะไม่ใช่ทำอะไรนะ
คือตัวไหนมีปัญหาผมเปลี่ยนเลยครับ
เออเอาเดี๋ยวมาดู หัวใจของเขาหน่อยใช้เครื่องยนต์ของอะไรเนี่ย
เอ่อมิตซูอะไรหกอะไรนะ
หกเอ็ม หกหนึ่ง
ในเครื่องในในนี้บอกไหมในคู่มือ
บอกบอกบอก
เออถ้าบอกก็เสียลองดูในคู่มือแล้วกันผมไม่เข้าใจ
เดี๋ยว แต่เป็นมิซูนะ
มิตซูครับ
มิซูน่าจะ หก เอ็ม หกหนึ่ง นั่นแหละบูหนึ่งลูกนะครับผม
เออ
ปั๊มนี่ใช้ของอิตันยี่สิบสามเนาะ
ยี่สิบสามครับ
อิตันยี่สิบสาม
ยี่สิบสาม
ปั๊มไม่มีเยิ้มนะครับ
ไม่มีเยิ้มครับ ทำเอาช่างจากสุพรรณเลยมาทำ
สายพานก็เอา
โอ้เปลี่ยนทุกสายพานนี่เกือบ
เปลี่ยน
เปลี่ยน ปีละสองครั้งแล้วมั้งเฉพาะไอ้ตัวนี้
อ๋อ เครื่องยนต์มิตซูบิชินะครับผม ตัวนี้ หก เอ็ม หกหนึ่ง นะครับ เทอร์โบหนึ่งลูก แล้วก็ใช้ปั๊มอิตันยี่สิบสามนะครับผม มอเตอร์ครับ
โคเก้าสิบ
ตัวนี้เป็นของโคเก้าศูนย์นะครับผม
ไม่มีเยิ้ม
ไม่มีเยิ้มเลย
แห้งสนิทหมด
แห้งเลยครับ ใบแท็กเต็มนะ
เต็มครับไม่มีขาด เต็มเบี้ย
ใบแท็กเต็มเลยให้ลุงรวยว่างั้น เอาไปเนี่ยจะรวยไหมลุง
ให้ให้รวยเหมือนชื่อผมนี่ ดูจอดจนท่านดูเนี่ย
โอ้โหลุงรวยเอาเดี๋ยวมาดูรถเกี่ยวก่อน อ่า พวกแทง
ไม่มีปัญหาหมด
ข้าวอะไรก็เป็นเลสหมดเลยเนาะ
เลทหมดครับ
เป็นเลสหมดเลย
ตัวนี้ผม ไปทำที่สำโรงทาบมาใหม่หมื่นสองเฉพาะชุดเนี่ยแต่ก่อนมันเป็น
เป็นเหล็กเนาะ
ใช่ ตอนอยู่ตังเงียมเป็นเหล็กเนี่ยผมไปทำมาใหม่นะนี่
อ๋อ ใช่ใช่ใช่ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวปลดหนี้ใช่ไหม
ใช่เนี่ยตัวนี้ผมไปทำมาใหม่เลย
ถ้าปลดหนี้มันจะเป็นเหล็กฝั่งนี้
ไปถึงบน
โอ้ไปทำ
หมื่นสองเฉพาะตัวนี้
ไปทำชุด
ไปทำพร้อมเกลียวดัน
แทงข้างเนาะ
อ่าพร้อมเกลียวดัน
ทำเกลียวดันด้วย
ครับทำเกลียวดันกับชุดนี้หมดไปสองหมื่นกว่า
แสดงว่ามาจากอู่ระเบียบนี่เกลียวยังไม่ใช่ดันใช่ไหม
ไม่มีไม่ใช่พุทโธ
อ๋อ
พุทโธ
พุดโผล่เนาะ
อ่า
อืม
มีจะมาจากระเบียบในชุดนี้ชุดนี้ที่เป็นเลส
ครับ
อันนี้ยังไม่เป็นผมก็ไปทำมาที่สำโรง
อืมครับครับ
สำโรงท่า
เอาก็ประมาณนี้เนาะ
สองหมื่นกว่าเกือบสามหมื่น
ประมาณนี้ เออลุงรวยเอ่อ ฝาสูบ
ฝาสูบแต่แหวนเบิร์นเนี่ยลูกสูบไม่น่ามีปัญหา
อืม
แหวน
ก็คือถ้าลุงขายก็ขายตามสภาพเนาะ
ตามสภาพครับ
ตามสภาพให้ลูกค้าเอาไปเช็คก็คือขายให้ราคาพิเศษเลยเนาะ
โอ้ย
ก็ ต่อรองเอานะครับผม
อืม
อืม เอาลุง ตั้งไว้เท่าไหร่
ห้าสิบปีได้ไหม
อืม
อ่า
ลุงตั้งไว้ห้าสิบสองใช่ไหม
อ่า
อ๋อตั้งไว้ห้าสิบสอง
ต่อรองเนี่ยได้แบบสุดๆมีโซ่มีเสื้อแถม
ต่อรอง โอ้ต่อรองได้มีโซ่ให้ด้วยนะครับ
โซ่หนึ่งคู่
มีโซ่หนึ่งคู่ให้
ไม่เอี่ยมเลย
นี่ ต้องเอาไปอัดไหม
อ่า แต่ต้องไปอัดครับ
อ๋อมันเป็นโซ่
พอผมซื้อมือสองมา
อืม
ซื้อของฝรั่งเขาโละทิ้งผมก็เลยไปหยิบ
ก็คือถ้าซื้อซื้อรถเกี่ยวไปก็คือมี
เห็นมันดีอ่ะ
โซ่แถมให้ชุดหนึ่งแต่ว่าเป็นโซ่มือสองเนาะ
มือสอง
ที่ที่ยังไม่อัด
ได้ประมาณสามร้อยไร่ฝรั่งเกี่ยวได้สามร้อยไร่
สามร้อยไร่อ่ะ เป็นรถของฝรั่งเนาะ
ใช่
อืม
แล้วก็เขาถอดเอามาขาย
ครับ
ผมก็เลยซื้อไว้
อืม
สำรองไว้อัดอัด ทิ้งไว้ทุกปีอันนี้ก็ปีที่แล้วผมอัดไว้ผมก็เปลี่ยน
อืม ครับ
โละทิ้งไป
อืมก็ลุง
เพิ่งได้หกร้อยไร่
ขายรถเกี่ยวอ่ะตั้งราคาไว้ห้าแสนสองนะครับผมแล้วก็ต่อรองกันเอานะครับผมแล้วก็ใครสงสัยตรงไหนก็มาเช็คดูนะครับ
อืม
นะครับ มาเช็คดูได้นะครับ
อ่าพงอันนี้ละออนละออนนะ
อ๋อพวกลูกนวดลูกอะไรยังดีอยู่ไหม
โอ้ดีใหม่อีกกิ๊กไม่มีหักไม่มีอะไรเลย
ลูกลูกนวดนี่นะ
ครับผม
อันนี้รับประกันนะ
รับประกันเลยครับมาให้เปิดดูเลยครับรับประกันไม่มีแตกหักไม่มีแล้ว
อ๋อพวกข้างข้างในก็คืออ่า
คือ
ยังโอเคอยู่เนาะ
โลกงโอเคเลยถ้าเป็นพวกเซลล์ทรงเซลืวดอะไรนะ
อ ม อ๋อสีรอบสีอะไรนี่ยังโอเค
มันโอเคหมดไม่มีเลยครับไม่มีไม่มี
เอา ลุงรับประกันแล้วครับห้า
อ่า ไม่มีให้มาดูเลยมาเปิดดูแกะกล่องดูเลย
แสน สอง
อืม
หมื่นบาท นะครับต่อรอง
ให้มาเปิดมาดูติดเครื่อง
นะครับผม ตัวนี้ได้ได้สเปคใหญ่เนาะช่วงล่างตัวเดินสิบสองแล้วก็ ปั๊มยี่สิบสาม
นี่ทรายจริงโมเฮยโกเนี่ยมันโดแล้วเนี่ยไปเยิ้มจากรอยต่อนั้นน่ะที่มันเห็นเนี่ย
นะครับ อืม อืมครับ ครับ
นึกว่ามันหยดดังยังหยดมาเลยเนี่ย
อืม
ถ้ามันเปลี่ยนมันจุดอื่นไม่มี
อืม เอาใครสนใจก็โทรมาครับผมศูนย์แปดศูนย์แปดสี่สามสองเก้าหนึ่งศูนย์ครับผมเดี๋ยวเสี่ยนุ้ยจะพาท่านผู้ชมมา มาดูนะครับผมลูกค้าท่านใดที่มองมองอยู่ครับ รถเกี่ยวก็มาดูก็เช็คให้ครับผมไม่ใช่มาดูก็ขายตาม สภาพเราก็จะสตาร์ทให้ดูแล้วก็ทดลอง อการเดิน
เดินหน้าถอยหลังดูได้หมด
เดินหน้าทางดูเช็คตู้เช็คอะไรให้เรียบร้อยครับผม มาดูก่อนครับผมมาต่อรองกัน ก็ตั้งไว้ห้าแสนสองครับผมก็ต่อรองกัน ถูกใจก็เอาไปเลยนะครับผมตัวนี้มีเอกสารพร้อมนะครับผม เอายังไงขอบคุณ
ครับผมขอบคุณครับผม
ลุงรวยมากครับผม <laughs> ใครสนใจก็
อืม
มาดูได้ครับผมรถเกี่ยว เกษตรพัฒนานะครับบิ้วจากระเบียบการช่างนะครับผมฝีมือเฮียระเบียบนี่ ไม่ธรรมดาอยู่แล้วครับผมทำรถเกี่ยวแจ๋วเลยนะ เอาโอเคครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับขอบคุณทุกท่านครับผมขอบคุณมากครับ
ครับผม